จะไม่ไปกดย้ำเน้นจนไอ้จุดที่เจ็บ เจ็บแล้วเจ็บอีก โอ้ยดี กดไปเลยเนี่ย เจ็บมากเลย ยิ่งเจ็บยิ่งดี อย่าอดทน อดทนอย่างนี้ ไม่ถูกต้องตามหลักของการนวดแผนไทย เพราะฉะนั้นเวลานวดเพื่อการนวดรักษาทางการแพทย์แผนไทย เขาจะไม่กดตรงๆไปที่กล้ามเนื้อ เขาจะไม่กดไปที่เน้นเค้นในจุดที่เจ็บปวด เขาจะกดตามแนวหลักของเส้น เพราะว่าพอกดกระตุ้นของแนวทางเดินหลักของเส้นหรือจุดสัญญาณหลัก มันจะกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดลมของพลังเข้าไปถึงณจุดที่เกิดการอักเสบหรือเกิดการบาดเจ็บได้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์ การแพทย์แผนไทยกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ คลิปที่แล้วนะฮะก็เป็นการเล่าให้ฟังถึงเรื่องของเส้นประธานสิบ
ธาตุลม ทั้งหก หกธาตุลมเนี่ยมันจะวิ่งไปทั่วร่างกายก็จะวิ่งเป็นแนวแนวหลักๆอยู่สิบแนวหรือสิบเส้นที่เรียกว่าเส้นประธานสิบเกิดความผิดปกติก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการวินิจฉัยความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เส้นที่หนึ่งชื่อว่าเส้นอิทาเริ่มต้นจากข้างสะดือด้านซ้ายประมาณหนึ่งนิ้วมือแล้วก็แล่นลงไปบริเวณหัวเหน่าไปต้นขาซ้ายค่อนไปทางด้านหลังถึงหัวเข่าแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปแนบข้างกระดูกสันหลังด้านซ้ายขึ้นไปจนศีรษะแล้ววกกลับมาสิ้นสุดที่จมูกซ้ายเส้นที่สองนะเส้นปิงคลาก็เริ่มต้นจากสะดือด้านข้างขวาหนึ่งนิ้วมือแล้วก็แล่นไปบริเวณหัวเหน่าไปที่ต้นขาขวาด้านในค่อนไปทางหลังไปถึงหัวเข่าไปถึงหัวเข่าแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปด้านข้างกระดูกสันหลังด้านขวาขึ้นไปศีรษะแล้วก็วกกลับมาที่จมูกขวาเส้นที่สามเส้นสุมนาเริ่มจากอะไรเหนือสะดือมาสองนิ้วแล่นขึ้นไปภายในอกผ่านลำคอไปสิ้นสุดที่โคนลิ้นครับเส้นที่สี่เนี่ยเส้นกาลทารีจะเริ่มต้นที่เหนือสะดือหนึ่งนิ้วจะแล่นแตกออกเป็นสี่เส้นสองเส้นบนแล่นขึ้นไปผ่านแล่นผ่านข้างชายโครงผ่านสะบักนะไปยังแขนสองข้างลงไปที่ข้อมือตลอดถึงนิ้วมือทั้งสิบส่วนสองเส้นล่างแล่นไปบริเวณต้นขาด้านในผ่านหน้าแข้งด้านในทั้งสองข้างไปที่ข้อเท้าถึงนิ้วเท้าทั้งสิบเส้นที่ห้าเส้นสหัสรังสีก็เริ่มต้นข้างสะดือด้านซ้ายสามนิ้วมือแล่นลงไปบริเวณต้นขาซ้ายทางด้านในแล้วก็ผ่านหน้าแข้งด้านในโคนนิ้วเท้าซ้ายทั้งห้าแล้วก็ย้อนผ่านขอบฝ่าเท้าด้านนอกขึ้นมาบริเวณหน้าแข้งด้านนอกต้นขาด้านนอกไปชายโครงหัวนมด้านซ้ายแล้วแล่นเข้าไปใต้คางขึ้นไปสิ้นสุดที่ ตาซ้าย ที่หก ทวารีเริ่มต้นจากข้างสะดือด้านขวาสามนิ้วมือแล่นลงไปบริเวณต้นขาขวาด้านในผ่านหน้าแข้งด้านในขอบฝ่าเท้าด้านในโคนนิ้วเท้าขวาทั้งห้าแล้วก็ย้อนผ่านขอบฝ่าเท้าด้านนอกขึ้นมาถึงหน้าแข้งด้านนอกต้นขาด้านนอกแล้วก็ไปชายโครงด้านหัวนมขวาแล้วแล่นเข้าไปใต้คางขึ้นไปสิ้นสุดที่ตาขวาเส้นที่เจ็ดจันทภูสังต้นจากข้างสะดือซ้ายสี่นิ้วมือนะแล่นผ่านราวนมซ้ายผ่านด้านข้างของคอขึ้นไปลิ้นสุดที่ที่หูซ้ายเส้นที่แปดเส้นรุชัมจะเริ่มต้นจากข้างสะดือด้านขวาสี่นิ้วมือแล่นผ่านราวนมขวาด้านข้างของคอสิ้นสุดที่หูขวาเอาคือเส้นสุขุมังเริ่มต้นใต้สะดือสองนิ้วมือแล้วก็เยื้องซ้ายเล็กน้อยแล่นไปที่ทวารหนักขับถ่ายอุจจาระเส้นที่สิบเส้นสิกขินีเริ่มใต้สะดือสองนิ้วมือเยื้องขวาเล็กน้อยไปยังทวารเบาก็คือไปกระเพาะปัสสาวะระบบขับถ่ายปัสสาวะ
คลิปนี้เนี่ยก็อยากจะอธิบายสำคัญว่าคนที่จะนวดรักษาโรคหรือแม้แต่นวดส่งเสริมสุขภาพถ้ามีความเข้าใจเรื่องเส้นประธานสิบว่ามันผ่านอวัยวะอะไรบ้างแล้วเมื่อเกิดอาการที่ผิดปกติแล้วเนี่ย เราจะนวดบริเวณเส้นไหนมันถึงจะออกอาการหรือแก้อาการที่เกิดขึ้นจากโรคนั้นๆได้นะครับซึ่งการออกอาการหรือการแก้อาการเหล่านี้เราเรียกว่านวดบำบัดซึ่งในทางการแพทย์แผนไทย ก็จะมีการนวดบำบัดอยู่สองแนวทางด้วยกัน แนวทางแรกเรียกว่านวดเชลยศักดิ์ แนวทางที่สองเรียกว่านวดราชสำนัก นวดเชลยศักดิ์เนี่ยจะเน้น การนวดไปแนวของเส้นประธานสิบ ตามตำราดั้งเดิม ของเส้นประธานสิบนะครับซึ่งก็จะมีวิธีการนวดที่อาจจะนอกจากใช้มือ ใช้นิ้วใช้อุ้งมืออาจจะมีการใช้ศอก หรืออาจจะมีการใช้เข่าช่วยกดหรืออาจเท้าร่วมด้วยในบริเวณที่เป็นกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงซึ่งมันอาจจะแรงกด ลงไม่ได้ไปไม่ถึงแนวทางเดินเส้นแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้แค่นิ้วมือแล้วก็ศอกแล้วก็ท่านวดของเชลยศักดิ์ก็อาจจะเป็นท่า นั่งท่านอนหงาย ท่านอนตะแคง แล้วก็ท่านอนคว่ำนะก็จะมีอยู่สี่ท่าลักษณะการนวดของเชลยศักดิ์ก็จะมีการประชิดเนื้อประชิดตัวระหว่างหมอกับคนไข้นะค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ลักษณะการนวดก็คือเวลาการลงจุดก็จะเป็นลงจุดแบบค่อยๆลงไป ช้าแล้วก็เพิ่มน้ำหนักเขาเรียกหน่วง แล้วพอได้ถึงจุดแล้ว ก็กดน้ำหนักให้ได้ เน้นณตรงนั้นเน้นณตำแหน่งนั้น แล้วก็นิ่งค้างไว้ อาจจะค้างไว้สัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาที แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมาอันนี้ก็เป็นลักษณะเขาเรียกหน่วง เน้นแล้วก็นิ่งนะฮะ ในขณะที่การนวดราชสำนักเนี่ย ก็จะมีการประยุกต์เส้นประธานสิบอะมีแนวเส้นทั้งยาวเป็นแนวเงี้ยนะมันจะมีจุดเป็นจุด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 เหมือนสถานีรถไฟ นะหรือรถโดยสารมันก็จะมี station มีจุดจอดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดที่เป็นชุมทางสำคัญสำคัญนะเขาก็เรียกจุดสำคัญสำคัญบนแนวเส้นประธานสิบหรือที่แนวที่จะสามารถกระตุ้นส่งเลือดลมไปไปเลี้ยง จุดสำคัญสำคัญได้ดีนี่ว่าจุดสัญญาณ นะถ้าเป็นจุดสัญญาณหลักๆจุดสัญญาณหลักบนแนวเส้นประธานสิบเขาก็เรียกว่าจุดสัญญาณแม่ ถ้าแยกย่อยๆออกไปอีกก็เป็นจุดสัญญาณลูกนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการนวดซึ่งมีจุดใหญ่ๆอยู่ห้าสิบจุดจากการประยุกต์เส้นทั้งสิบเส้นเนี่ยก็มีอยู่ห้าสิบจุดนะลักษณะการนวดราชสำนัก จะเน้นแค่นิ้ว กับมือเท่านั้นนิ้ว กับมือเท่านั้นอาจจะใช้นิ้วกดนิ้วเดียวหรือจะใช้นิ้วกดร่วมหรือจะใช้มือกดผ่านนิ้วก็ได้นะครับเรียกว่าเวลานวดก็ต้องท่าทางการนวดนะนะการนวดราชสำนักนี่ก็จะระยะห่าง รักษาระยะห่างกันพอสมควรนะครับนะแล้วก็ไม่หายใจรดคนไข้นะเวลากดก็ต้องหน้าตรงแขนตึง องศาได้หน้าตรงแขนตึงองศาได้นะครับแล้วก็กดไปตามหลักคล้ายๆกันก็คือค่อยๆลงน้ำหนักจนถึง จุดที่ต้องการน้ำหนักพอดีกับที่ต้องการแล้วก็ค้างไว้นะ ค้างไว้ณจุดนั้นระยะเวลา
สิบห้าถึงสามสิบ วินาที
ก็เรียกว่าคาบเล็กหรือ
สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที
ก็เรียกว่าคาบใหญ่นะฮะ โดยใช้กระบวนการที่เรียกว่าหน่วง เน้นนิ่งนะครับจุดสำคัญ นะที่เป็นจุด ใช้นวดเนี่ยนะที่มีจุดใหญ่ๆหรือจุดสัญญาณแม่อยู่ห้าสิบจุดเนี่ยเช่นที่ศีรษะด้านหน้าห้าจุดศีรษะด้านหลังห้าจุดนะครับช่องท้องห้าจุด ด้านหลังอีกห้าจุดแขนด้านนอกห้าแขนด้านในห้าขาด้านนอกห้าขาด้านในห้านะครับที่จุดจอมประสาทโค้งคอบ่าไหล่ตรงนี้ก็จะมีจุดรวมแล้วก็ประมาณห้าสิบจุดนะครับในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดเรื่องจุดสัญญาณที่ใช้เป็นการกดจุดนวดนะสำหรับการใช้ของราชสำนักหรือสำหรับการนวดแบบราชสำนักเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะท่านวดของราชสำนักการนวดจะมีระยะห่างระหว่างผู้นวดกับคน คนไข้หรือคนถูกนวดนะจะมีระยะห่างนะมีการท่านั่งที่เรียบร้อยไม่ประชิดติดตัว แล้วก็ใช้เฉพาะนิ้วมือกับมือเท่านั้นในการนวดแล้วท่านวดก็จะมีอยู่สามท่า ก็คือมีท่านั่ง ท่านอนตะแคงแล้วท่านอนหงาย จะไม่มีท่านอนคว่ำถ้าเป็นการนวดแบบราชสำนัก ซึ่งสมัยก่อนการนวดแบบราชสำนักก็คือการนวดเจ้านายนะครับนะการนวดเจ้านาย ซึ่งท่านอนคว่ำเนี่ยก็จะในหนึ่งก็ว่าการท่านวดท่านอนคว่ำเนี่ยถ้านวดเจ้านายแล้วเราลงน้ำหนักแรงไปแล้วเกิดการเจ็บเราจะไม่เห็นสีหน้า ของคนถูกนวดนะจะทำให้ถูกโกรธถูกโมโหและเป็นอันตรายต่อผู้นวดได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้านายท่านก็อาจจะไม่ต้องการที่จะนอนคว่ำเพราะว่าอาจจะถูกลอบทำร้ายได้นะฮะอันนี้ก็เป็นหลัก ของการนวดทั้งสองแบบแต่ แต่หลักพื้นฐานดั้งเดิมเหมือนกันก็คือทางเดินของ ลมหรือเส้นประธานทั้งสิบเส้น ซึ่งเส้นประธานสิบเส้นก็เป็นทางเดินร่วมกันของธาตุลมทั้งหกชนิด ที่เราเรียกว่าชการวาโยธาตุนะครับธาตุลมทั้งหกชนิดเนี่ยจะมีทางวิ่งที่ใช้วิ่งร่วมกันเป็นแนวหลักๆหลักๆหลักๆอยู่สิบเส้นนะครับอันนี้คือการเชื่อมโยงของ เส้นประธานสิบ ลมธาตุลมทั้งหกชนิดแล้วก็จุดสัญญาณหลักทั้งห้าสิบจุดสัญญาณเพราะฉะนั้นเวลานวดเพื่อการนวดรักษาทางการแพทย์แผนไทย เขาจะไม่กดตรงๆไปที่กล้ามเนื้อเขาจะไม่กดไปที่เน้นเค้น ในจุดที่เจ็บปวดเขาจะกดตามแนวหลักของเส้นเพราะว่าพอกดกระตุ้นของแนวทางเดินหลักของเส้นหรือจุดสัญญาณหลักมันจะกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดลมของพลังเข้าไปถึงณจุดที่เกิดการ อักเสบหรือเกิดการบาดเจ็บได้ นะฮะเราจะไม่ไปกดย้ำเน้นจนไอ้จุดที่เจ็บเจ็บแล้วเจ็บอีกโอ้ยดีกดไปเลยเนี่ยเจ็บมากเลยยิ่งเจ็บยิ่งดีอย่าอดทนอดทนอย่างนี้ไม่ถูกต้องตามหลักของการนวดแผนไทยนะครับแล้วก็จุดสัญญาณเนี่ยหรือแนวเส้นเนี่ยมันจะอยู่ตามซอกกล้ามเนื้อ เป็นแนวที่เส้นเลือดเส้นประสาทเส้นน้ำเหลืองมันวิ่งผ่าน ไม่ใช่กดทับลงไปบนกล้ามเนื้อ ซึ่งการกดลงไปบนกล้ามเนื้อเนี่ยถามว่าได้เป็นมันก็พอได้ประโยชน์บ้างเพราะว่ากล้ามเนื้อมันก็มีธาตุลมวิ่งอยู่เส้นเล็กเส้นน้อยอยู่นะฮะแต่มันมักจะไม่ใช่เส้นหลักเพราะฉะนั้นการไปกดบนกล้ามเนื้อก็ต้องใช้แรงเยอะ นะการใช้แรงเยอะเพราะฉะนั้นคนที่ กะไม่แม่นจุดเนี่ยก็จะจะนวดต้องออกแรงเยอะเพราะมันต้องไปสู้กับแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาต้องใช้ อุ้งมือหรือศอกเข้าไปกดหรือเข่าเข้าไปกดช่วยแต่ถ้าเป็นการจุดนวดที่จุด สัญญาณหรือแนวเส้นประธานจริงๆมันไม่ต้องใช้อวัยวะอื่นแค่ใช้นิ้วนะครับอาจารย์ผมท่านหนึ่งสั้นซึ่งท่านเป็นลูกชายของหมอแผนไทยซึ่ง เป็นลูกศิษย์ของหมอหลวงในราชสำนักในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับท่านก็ได้สอนผมท่านก็บอกว่าเนี่ยมีแค่สองนิ้วก็ช่วยเหลือคนได้มีสองนิ้วเนี่ยก็ช่วยเหลือคนได้แล้วนะครับซึ่งท่านก็จะไม่ได้ใช้อวัยวะส่วนอื่นแต่เป็นศอกเป็นเข่าหรือเป็นเท้าเข้ามาช่วยเพราะว่าท่านจะเน้นที่แนวเส้นประธานหรือแนวจุดสัญญาณซึ่งออกแรงโดยนิ้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปได้และปกติเนี่ยคนที่จะนวดเก่งเขาจะต้องมีการฝึกความแข็งแรงของนิ้วนะก็ก็เรียกว่าทำแบบนี้นะแล้วก็ยกตัว ยกตัวให้ลอยขึ้นมาเรียกนั่งกระดานนั่งกระดานเพื่อให้พลังของนิ้วเนี่ยมีพลังนั้นคนที่มีพลังนิ้วดีกดก็จะได้น้ำหนักได้น้ำหนักพอแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าจะลงน้ำหนักสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็บอกกดน้ำหนักลงไปสักกี่ปอนด์กี่ปอนด์กี่ปอนด์ในแต่ละจุดนะครับอันนี้ก็จะทำให้ได้พลังกระตุ้นที่เพียงพอแล้วก็สามารถที่จะทำการรักษาโรคซึ่งไม่ใช่เฉพาะโรคของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะมันยังสามารถที่รักษาโรคที่เป็นทางอวัยวะผ่านหลายๆส่วนได้ถ้าเรานวดถูกจุดถูกเส้นจริงมันก็จะวิ่งเข้าไปฟื้นฟูส่วนที่ไม่สบายเจ็บป่วยหรือเสียสมดุลได้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ให้แพร่หลายครับเพราะว่าเป็นองค์ความรู้ของไทยเราเองไม่ได้ซื้อหามาจากต่างประเทศไม่เสียดุลการค้าแน่นอนคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ